สบายดีพ่ออีแม่ อากาศบ้านอีพ่อแม่เป็นจั่งใดน้อ อากาศบ้านลูกเบิ่งแม้ ใบไม้กำลังป่งแต่สโนว์ตกมื้อนี้น่ะ ตื่นขึ้นมาละว่าตันดัง หายใจก็บ่ออก จักว่าแพ้อีหยัง แพ้อากาศหรือว่าแพ้หยังก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าลูกก็หาวิธีหายาแก้แพ้ก็คือ ตำข้าวปุ้นเผ็ดๆ เผ็ดๆ พอให้ดังมันปึ่ง พอสิหายใจออกเนาะ <laughs> นะ ดังตันแฮงหลาย เอ้า โอ้ย เบิ่งแม้หน้าตา แต่ว่า รสชาตินี่บ่ให้เว้าเด้ เผ็ดเผ็ด หลังจากลูกเผ็ดแฮง ลูกก็หา หยังเกาะ บักกล้วยปิ้ง ลูกไปได้มาจากตลาดไทมื้อวานนี้ เบิ่งแม้ จะแม่นมันสบายเอาแท้ว่า ปิ้งมาให้เรียบร้อย น้ำกะทิก็มีให้เรียบร้อย แค่เข้าไมโครเวฟอุ่นอย่างเดียว เบิ่งหน้าตามันก็ปานบักกล้วยปิ้งบ้านเฮาเนาะ แต่ว่า รสชาตินี่กะ กะทิหั่นหวานหวาน แต่บักกล้วยกะ กล้วยมันกะคือว่าแหละเนาะ ไป ดีกว่าบ่มีกิน บักกล้วยมันแข็งอยู่หน่อยนึง แต่กะแซ่บ ดีกว่าบ่มีอันกินเนาะ เบิ่งพุ้นน่ะ ดังลูก ตาลูกบวมเบิด ดังหั่นบวมมาแต่โดนมาแต่เกิดเนาะ <laughs> ดังใหญ่ <laughs> ดังแม่ ของขวัญจากพ่อจากแม่ <laughs> เอามากินบักปิ้งกล้วยกับลูกเด้อ เอาฮักษาสุขภาพเด้อ บ่ทุกคนเด้อ ลูกนี่ก็พยายามฮักษาสุขภาพ แต่ว่าก็สู้อากาศบ่ไหวเนาะ เอา ขอบใจหลายๆ เด้อพ่อแม่เอ้ย บ๊ายบาย